ฮาดิโอมนามาสเต ผมชื่อณรุตไทยยืนวงศ์นะครับ ชื่อเล่นชื่อสไปครับ ทุกอย่างที่ master สอนนะครับ มันเอามาปรับใช้ในชีวิตได้ ในการดำเนินชีวิตนะครับ ให้มันมีความสุข เพราะฉะนั้นตอนเนี้ยมันคือ Beyond โยคะละสำหรับผม
อยากได้ประสบการณ์ของการที่จะเป็นครูโยคะ แล้วก็เผอิญว่าเราก็เป็น member ที่ WE Fitness เนี่ยมาประมาณ ห้า ปี แล้วเราก็รู้จัก master ทุกคนนะคะ แล้วก็ master ก็รู้จักเราทุกคน เราก็เลยคิดว่าถ้าเราเรียนที่เนี่ยเราน่าจะได้ประโยชน์สูงสุด
ได้มากๆเลยค่ะ เพราะว่าหนึ่งมันเป็นส่วนหนึ่งของชีวิตไปแล้วเหมือนกับว่าเราสามารถใช้โยคะเนี่ยในการที่จะออกกำลังกาย แล้วก็สามารถที่จะพัฒนาด้านจิตใจ
ก็ความเป็นกันเองของ master แล้วก็ master นี่คือเปิดโอกาสให้เราได้ brainstorm ในทุกๆเรื่อง มีคำถามอะไร master ก็พยายามที่เคลียร์ในสิ่งที่เราไม่เข้าใจตอบทุกคำถาม
If you have time and if you love yoga, not only practice but try to explore, explore more about yoga, because yoga not only asana, but they have like um, theory, they have like more than that, that you never imagine that yoga is like a whole new world, a whole new world จริงๆค่ะ
Namaste, Swadee Krap. We Fitness Society, We Academy and We Yoga Team would like to thank all the students, those who have participated in the two hundred hours Hatha Yoga Teacher Training course. In upcoming months, we are going to have second season of teacher training course. So I would like to invite the future yoga students, future yoga teachers to join our season two of teacher training course. Thank you. Namaste.